เมื่อนึกถึงภูเขาไฟที่ยัง active อยู่ เราจะนึกถึงภูมิภาคหนึ่ง วงแหวนแห่งไฟในมหาสมุทรแปซิฟิก สามในสี่ของภูเขาไฟของโลกอยู่ที่นี่ เปรียบเทียบพื้นที่กับออสเตรเลีย ซึ่งไม่มีการระเบิดของภูเขาไฟ ทวีปยุโรปเก่าก็สงบแล้วเช่นกัน หรืออย่างน้อยเราก็ชอบคิดแบบนั้น คุณเดาได้ไหมว่าภูเขาไฟที่ active ที่สุดในยุโรปชื่ออะไร ถ้าคุณนึกถึงภูเขาไฟเอตนาบนเกาะซิซิลีของอิตาลี ถูกต้องแล้ว ภูเขาไฟลูกนี้ปะทุแล้วประมาณ สองร้อย ครั้ง และยังไม่สงบในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ครั้งล่าสุดมันเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ภูเขาที่สูงที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีอายุ ห้าร้อย ล้านปี แต่ในไอซ์แลนด์มีภูเขาไฟที่อายุน้อยกว่ามาก มันเริ่มปะทุในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ในช่วงบ่าย รอยแยกสามรอยปรากฏขึ้นบนพื้นมหาสมุทรทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะ ซึ่งอยู่ที่เชิงเขาเล็กๆ ชื่อของมันหมายถึงแกะตัวน้อยในภาษาท้องถิ่น ภูเขาไฟพ่นลาวาหลอมเหลวขึ้นไปในอากาศ และยังมีกลุ่มก๊าซในบริเวณนั้นด้วย แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้แปลกใจกับเหตุการณ์นี้ พวกเขารู้เรื่องพื้นที่ภูเขาไฟที่ทอดยาว ระหว่างเมืองเรกยาวิกและเคฟลาวิกแล้ว ชื่อของมันเนี่ยออกเสียงยากมาก เฮ้ย มันมีสระเยอะมากจริงๆ มันปะทุไปแล้วเมื่อฤดูร้อนสองครั้งที่แล้ว มันเกิดขึ้นหลังจากสงบนิ่งมาแปดศตวรรษ ในช่วงไม่กี่วันก่อนการปะทุครั้งล่าสุด นักแผ่นดินไหววิทยา หรือคนที่ศึกษาเรื่องแผ่นดินไหว บันทึกแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้ง เมื่อเกิดรอยแยกในเดือนกรกฎาคม รอยแยกนี้มีความยาวมากกว่าหนึ่งไมล์ครึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น สองรอยแยกก็ปิดไป ตอนนี้ลาวาทั้งหมดออกมาจากรอยแยกสุดท้ายแล้ว มันเติบโตเป็นกรวยยาว เป็นรูปทรงที่เรียบง่ายที่สุดของภูเขาไฟที่พวกเราคุ้นเคย ในไม่ช้าลาวาก็เต็มปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ สูงเกือบ หนึ่งร้อย ฟุตภายในสัปดาห์แรก และมันยังคงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในคืนที่การประทุเริ่มขึ้น ลาวากระจายไปทุกทิศทาง ขี้เถ้าของมันทำให้มอสแห้งในบริเวณใกล้เคียงลุกเป็นไฟ เจ้าหน้าที่ต้องปิดพื้นที่โดยรอบ มีก๊าซพิษจากภูเขาไฟและควันจากมอสที่ไหม้ นักดับเพลิงรีบเข้ามาในพื้นที่ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ พวกเขาก็ประกาศว่าปลอดภัยแล้ว หลังจากนั้นก็มีนักท่องเที่ยวมาดูภูเขาไฟที่อายุน้อยที่สุดในยุโรป รูปแบบการท่องเที่ยวได้รับการพัฒนาในไอซ์แลนด์ ผู้คนมาจากทั่วโลกเพื่อชมภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ ไอซ์แลนด์เป็นที่ตั้งของภูเขาไฟมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลูกที่ยังมีพลังอยู่ ฉันรู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ การเที่ยวภูเขาไฟปลอดภัยไหม ในไอซ์แลนด์มันปลอดภัย หน่วยงานในประเทศทำการวิจัยและติดตามฮอตสปอตทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง เกาะนี้เต็มไปด้วยสถานีตรวจจับแผ่นดินไหว มันช่วยให้นักวิจัยคาดการณ์การปะทุได้อย่างแม่นยำ และบริการฉุกเฉินก็คุ้นเคยกับเหตุการณ์ประเภทนี้ พวกเขาสามารถปิดล้อมพื้นที่อันตรายได้อย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ภูเขาไฟทางตอนใต้ของไอซ์แลนด์เกิดการปะทุขึ้นครั้งใหญ่ มันพ่นไอน้ำและขี้เถ้าที่สูง เจ็ด ไมล์ออกมา นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่าสนุกในการเดินทางทางอากาศ ลมพัดพาไอน้ำและขี้เถ้าไปทางตะวันออกเฉียงใต้ มุ่งหน้าสู่ยุโรปเหนือ หลายประเทศต้องปิดน่านฟ้าเป็นเวลาหลายวัน ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ภูเขาไฟระเบิดในเดือนมีนาคม แต่มีแผ่นดินไหวตั้งแต่เดือนมกราคมในปีเดียวกัน ดังนั้นนักแผ่นดินไหววิทยารู้ว่ากำลังจะเกิดการปะทุ เมื่อพูดถึงภูเขาไฟที่อายุน้อยที่สุดในทวีป โครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวนั้นมีอยู่แล้ว นักท่องเที่ยวจอดรถไว้ในลานจอดรถที่กำหนดได้ จากนั้นพวกเขาก็เดินป่าเป็นเวลา ห้า ชั่วโมง เข้าไปในจุดที่จะดู นักท่องเที่ยวอยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวมาก จนสัมผัสได้ถึงหมอกควันความร้อนจากปล่องภูเขาไฟ ทิวทัศน์ตอนกลางคืนจะสวยที่สุด ความปลอดภัยไม่เคยเป็นปัญหา นักวิทยาศาสตร์จัดทำแผนภูมิแผนที่อันตราย ที่แสดงอาณาเขตของทุ่งลาวา ด้วยวิธีนี้นักท่องเที่ยวที่ปฏิบัติตามกฎก็จะไม่ได้รับอันตราย นานกว่าหนึ่งสัปดาห์หลังจากการปะทุเริ่มต้น ส่วนหนึ่งของปล่องภูเขาไฟยุบตัว ลาวาไหลลงเนินทางตะวันตกของภูเขาไฟ ธารลาวาที่ร้อนระอุและยิ่งใหญ่แห่งนี้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ นักวิทยาศาสตร์จัดให้มันอยู่ในประเภท อาร์ อาร์ มันเป็นภาษาฮาวาย อธิบายถึงลาวาบาซอลต์ที่มีพื้นผิวหยาบและเปราะ การไหลประกอบด้วยบล็อกลาวาที่แตกหัก ซึ่งเรียกว่าหินภูเขาไฟละลาย พวกมันหลุดออกไปเมื่อลาวาไหล นี่เผยให้เห็นบริเวณที่ร้อนจัด ส่วนที่เย็นกว่าของลาวาจะมีสีเทาและสีดำ เมื่อเคลื่อนไปข้างหน้าจะทำให้เกิดเสียงที่ฟังดูเหมือนกระจกแตก เกือบหนึ่งเดือนหลังจากการปะทุของภูเขาไฟลูกใหม่ เราได้ภาพทางอากาศของปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ พายุทอร์นาโดก่อตัวเหนือกระแสลาวา มันเกิดขึ้นเนื่องจากอุณหภูมิสูงในพื้นที่ เมื่อเงื่อนไขลงตัว เสาอากาศร้อนจะเปลี่ยนเป็นพายุทอร์นาโดขนาดเล็กได้ นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้น ในระหว่างการปะทุครั้งที่ สิบแปด ของภูเขาไฟคิลาเวอาในฮาวาย ทุ่งลาวาของเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของยุโรป บอกเล่าเรื่องราวการกำเนิดประเทศไอซ์แลนด์ มันตั้งอยู่เหนือบริเวณที่แผ่นอเมริกาเหนือและแผ่นยูเรเซียมาบรรจบกัน แผ่นเปลือกโลกเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ชั้นนอกสุดของโลก มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ แผ่น พวกมันอยู่บนชั้นหินที่หลอมละลายบางส่วน ลาวาทั้งหมดที่เราเห็นบนโลกเริ่มต้นการเดินทางที่นี่ แผ่นเปลือกโลกลอยอยู่บนหินหลอมเหลว ขอบเขตของพวกมันไม่มั่นคง เมื่อแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นมาชนกัน พวกมันจะปลดปล่อยพลังมหาศาล การก่อตัวของภูเขาไฟก็เป็นผลอย่างหนึ่ง นี่คือบริเวณที่หินหลอมเหลวเคลื่อนตัวขึ้นสู่พื้นผิวโลก ไอซ์แลนด์เริ่มก่อตัวเมื่อประมาณ หกสิบ ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรแยกออกจากกัน มีกองลาวาอยู่บนพื้นผิวมากพอจนทำให้เกิดพื้นดินแข็ง หินโบราณนี้อยู่ภายใต้คลื่นในปัจจุบัน เมื่อลาวาใหม่มาถึงพื้นผิวโลกและเย็นตัวลง มันจะผลักหินเก่าออกไปจากใจกลางเกาะ ทำให้พื้นที่ที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไอซ์แลนด์มีอายุเพียงแค่ สิบหก ล้านปีเท่านั้น ทุ่งลาวาที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ในประเทศ ถือว่ามีอายุน้อยในแง่ธรณีวิทยา บางส่วนมีอายุแค่ไม่ถึง หนึ่งพัน ปี นักวิทยาศาสตร์มองว่าเกาะนี้เป็นฮอตสปอตของภูเขาไฟ ไม่ได้พูดเล่น เกือบหนึ่งในสามของลาวาบะซอลต์ที่มาถึงพื้นผิวโลกที่มีการบันทึกไว้ มาจากการปะทุในไอซ์แลนด์ มีรอยแยกเกิดขึ้น เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นก่อนการปะทุในปี สองพันยี่สิบสาม ครอบคลุม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศในกลุ่มนอร์ดิก ด้วยเหตุนี้จึงมีคนอาศัยอยู่แค่หนึ่งในสี่ของเกาะ ชาวไวกิ้งนอร์สเป็นกลุ่มแรกที่ตั้งถิ่นฐานในไอซ์แลนด์เมื่อต้นศตวรรษที่สิบ ธรรมชาติต้อนรับพวกเขาด้วยเสียงที่ดัง เพียงไม่กี่ปีหลังจากที่พวกเขามาถึง พวกเขาก็ได้เห็นการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ชาวไวกิ้งมาจากภูมิภาคที่ไม่มีภูเขาไฟ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปัจจุบันชาวไอซ์แลนด์คุ้นเคยกับมันแล้ว ซึ่งก็ดี เพราะพวกเขากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของภูเขาไฟระเบิด นักภูเขาไฟวิทยาสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการประทุที่เกิดขึ้นบ่อยกว่าในหลายทศวรรษ คาบสมุทรนี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟที่อายุน้อยที่สุดในโลก อยู่ห่างออกไปทางตะวันตกเฉียงใต้จากเมืองหลวงของไอซ์แลนด์เพียง สิบเจ็ด ไมล์ มันสงบมานานแล้ว การประทุในปัจจุบันเป็นเครื่องเตือนใจว่ากระบวนการทางธรรมชาติที่สร้างไอซ์แลนด์ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ระหว่างการปะทุของภูเขาไฟทางตอนเหนือของยุโรปกับธารน้ำแข็ง โลกเราผ่านยุคน้ำแข็งครั้งใหญ่มาห้าครั้ง นี่เป็นช่วงเวลาที่หนาวเย็นและยาวนานเป็นพิเศษ ผลที่ตามมาคือการขยายตัวของแผ่นน้ำแข็ง ทั่วยุโรปเหนือและอเมริกาเหนือ ยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย สิ้นสุดไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน นักวิจัยยังคงพยายามศึกษาว่ายุคน้ำแข็งเหล่านี้ส่งผลต่อการประทุของภูเขาไฟอย่างไร พวกเขาสงสัยว่าน้ำหนักที่แท้จริงของน้ำแข็งทั้งหมดนั้นขัดขวางการไหลของแมกมาใต้ดิน เมื่อธารน้ำแข็งถอยกลับไป ความกดดันก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้ลาวาไหลขึ้นสู่พื้นผิวโลกและปะทุได้ง่ายขึ้น